ตาย เฮ้ยกูไว้ยาช่องผิด เจอแล้ว มาแล้วพอนะแชร์ตัวอะไร เย้ชุดเต็มซะด้วย ไปไหนแล้วหรอ เอ้าตายแล้วเหรอ เอ้า ส่วนนิดเดียวเองอ่ะไอ้เหี้ย ชุดเต็มแล้วด้วย เซิร์ฟแดงแล้วเซิร์ฟแดงแล้ว ดินแดงดินแดงคนละตัวกันคนละ clan กันน่าจะมั้ง เสียวหลังว่ะ ถอยทับก่อน ไม่ไปอ่ะ กูติดเล่นแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ยตั้งบังเกอร์เหรอ กูว่ามีหลังแน่นอนอ่ะเพื่อนมันอ่ะ เจอละดินแดงหลัง แคนมัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวเพื่อนมันชาร์จเขาดู ตาย สู้ไม่ได้แน่นอนมาดู ไปเก็บของก็ไม่ได้ ต้องปล่อยไปอ่ะ โหเฮียดุดันชิบหายแต่ตัวนอก จะเอารถไปเก็บของ ดูความเฉลียวฉลาดของกูนะคนดู ดูความเฉลียวฉลาดของกู ไปก่อนละไอ้เหี้ย ฉลาดจริงๆกูเนี่ยไอ้เหี้ย ไปเซิร์ฟอื่นกันไอ้เหี้ยเล่นทำไมล่ะไอ้เหี้ยเซิร์ฟนี่รถก็ไปไม่ได้ ไอ้เหี้ยฉลาดจริงๆกูเนี่ยอย่างน้อยก็ได้ของมาเล่นอ่ะไอ้เอาดูดิแม็กสองอันมีโล่ด้วย เข้าเซิร์ฟไหนอยู่เมื่อกี้เซิร์ฟ6ใช่ป่ะเซิร์ฟ6เด้ง24คนนี่เหี้ยดีที่กูออกมาก่อน ใช่รถมันติด bug ครับรถมันติด bug <laughs> มันติด bug โล่ที่ผมตั้งไง เข้าเซิร์ฟ9ดีกว่า ใครอยู่ก็อยู่ <laughs> กูไม่อยู่แล้วคนหนึ่งไอ้เหี้ยมันเยอะ ไหนบอกว่าไม่ย้าย ไม่ได้ย้ายครับแค่แบบมันก็ไม่ได้ย้ายแหละเฮ้ยก็จะเล่นไปมาทั้งสองเซิร์ฟนี่แหละคิดถึงตอนเป็น แอดมินเซิร์ฟฤดูหนาวเลยทำไมอ่ะทิ้งไปเลย เรามีแบบ โอ้ยไอ้เหี้ยดูดิ เลือดแม่งเกือบแตกเลยอ่ะโดนรถระเบิดไง ไอ้เซิร์ฟนี้มีคนให้เล่นอยู่ แต่ว่ามันไม่เอื้ออำนวยในทางแบบว่าการที่เราจะดันไปแคมป์แต่ละจุดไง มันมีคนเนี่ยเห็นปะ เห็นปะ กูคงเข้าได้แหละ กูเข้าไม่ได้วะ มันเห็นผมแล้ว มันวิ่งหัวแตกหัวแตกเลยอะไอ้เหี้ย มันไปตีผีทางนู้นอ่ะอ๋อมันวิ่งเข้าบ้านตัวที ไอ้ลากไส้เนี่ย เข้าตำรวจไปแล้วแหละคนดู เจอแล้วเจอแล้ว อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย ไม่เห็นมันแล้วอ่ะคนดู ผีบักไอสัตว์เซิร์ฟกูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยแม่งเซิร์ฟนี่ไอสัตว์กูไปแน่ โอ้โห อะไรเนี่ยมึงเอาตำรวจมาตั้งจริงปะเนี่ย ติดพิษอีกโอ้โห ให้ตายดิ เราเก็บของทางนู้นดีกว่าตรงนี้เดี๋ยวหัวแตก แน่นอนครับจับซิกเลยคนดู เฮ้ยกระเป๋าเต็มว่ะ มีคนด้านบน
เล่นแล้วเก็บตู้เลยมั้ง อะไรนะครับพี่ เล่นเก็บตู้เลยมั้ง
เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เนี่ยไอ้เหี้ย มันจะเอากูอะ ไม่ดิไม่ได้อยู่ด้านบน ห้องใน บนหลังคาถูกแล้วกูคิดไปเองไอ้เหี้ย เนี่ยผีกูเกลียดผีแบบนี้แหละ นัวๆครับนัวๆครับตอนนี้ ควายเหี้ยติดพิษอีก เสือกติดพิษอีกอะคนดูไอ้เหี้ย ต้องการกระเป๋า backpack อะ ใช่ป่ะออกเสียงถูกหรือเปล่า backpack ไม่มีว่ะไอ้เหี้ย ติดพิษแล้วกูจะดิดจริงๆแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย มันติดพิษอ่ะมันเล่นยากคนดูกูดิดจริงๆแหละเก็บของก่อน มันติดพิษไอ้เหี้ยดิดเก็บของแล้วดิดดีกว่าครับ โอ้ยได้ของแค่นี้เองเหรอ ไปไปครับไปไปไปครับสุดก็บ้าแล้ว ไม่ได้ตึงหรอกผมว่าช็อตแบบฟุกฟุกหมดเลยเนี่ย ฝีมือใช้ได้ครับขอบคุณครับขอบคุณครับกูไม่ได้ตึงหรอกจริงๆอ่ะกูลนเมื่อกี้อ่ะกูฟุก โหลดมาเสียตังค์ไหมครับไม่เสียครับไม่เสีย ดูทุกวันขอบคุณครับดูทุกวันนี้ ด่าทุกวันไหมล่ะด่าผมทุกวันไหมอ่ะ ซื้อเข็มฉีดยาก่อน เฮ้ยกระเป๋าเต็มพอดีเลยอ่ะ คนดูเยอะกว่าแต่ก่อนมากแต่ก่อนเหรอตอนไหนวะ สวัสดีครับสวัสดีครับ อยากเล่นด้วยครับ <laughs> ผมเล่นกากจริงๆอ่ะแต่ว่าอะไรอ่ะผมไม่ด่าครับเพราะพี่เก่งกว่าผม ไอ้มาเล่นด้วยกันดีเร็ว ถ้าเก่งกว่าแสดงว่าเองก็ต้องเล่นเซิร์ฟนี้ด้วยใช่ป่ะเล่น WarZ ด้วยใช่ป่ะมาเล่นด้วยกันเร็ว วันนี้คนดูเยอะมากใช่เหรอคนดูเท่าไหร่อ่ะผมไม่ได้ดูเลยอ่ะคนดูเยอะเหรอกี่คนน่ะกี่คนน่ะอยากจะซื้อคอมเล่นจริงค่ะเห็นพี่เล่น คนดูกี่คนอ่ะผมไม่รู้อ่ะคนดูบอกให้หน่อย ผมอ่านเป็นได้อย่างเดียวไงแล้วก็ยิ่งได้คนดูเยอะครับ <laughs> สู้ๆคนดูหก จริงเหรอเนี่ย600จริงเหรอเฮ้ยใช่เหรอเนี่ยคีโมไอ้เหี้ย คีโมคนดู สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ละกัน ไปดีกว่าไอ้เหี้ย กูไม่หลงหรอกไอ้เหี้ยกูไม่หลงตัวหรอกไอ้เหี้ยคนดูมาว่าผมเล่นดีอ่ะ กูไม่หลงตัวกูเล่นดีหรอกจริงๆอ่ะกูก็กากจริงๆอ่ะตายดีกว่า ตีหน่อยตีหน่อย